นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตนะครับยังมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวเขาด้วยนะครับ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับกับเรื่องชีวิตสัมพันธ์ครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อีกครั้งนะครับ เรากลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ เป็นประจำทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ เราเรียนรู้ไปแล้วเนาะว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ ทั้งพืชและก็สัตว์เนี่ยมีวิธีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมต่างๆกันได้อย่างไรใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนคงมีความรู้แน่นปึ๊กมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อครับว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับ มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตรอบๆตัวเขาอย่างไรนะครับ เรื่องวันนี้ครูก็เลยให้ชื่อเรื่องว่าชีวิตสัมพันธ์นั่นเอง เราจะเริ่มกันที่สิ่งมีชีวิตว่ามีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะครับ สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตในด้านที่เป็นประโยชน์อยู่ด้วยกัน 4 ด้านนะครับ อย่างแรกครับ สิ่งมีชีวิตเขามีความสัมพันธ์กัน เพราะเขาต้องใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย นะครับ เป็นประโยชน์อย่างที่1นะครับ อย่างที่2ครับ สิ่งมีชีวิตเขาอาจจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะของการเป็นแหล่งอาหารให้กัน นะครับ นอกจากนั้นสิ่งมีชีวิตก็ยังมีความสัมพันธ์กันในลักษณะของเป็นแหล่งสืบพันธุ์นะครับ และสิ่งมีชีวิตก็อาจจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกันในลักษณะของการเป็นที่หรือเป็นแหล่งหลบภัยให้กัน มองแบบนี้ไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับว่าสิ่งที่ครูพูดมันแปลว่าอะไรนะครับ อันดับแรกครับคุณครูจะยกตัวอย่างความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในด้านที่เขาใช้ประโยชน์ในการเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งนะครับเอาล่ะ จุดแรกครับ เช่นเสือในป่าเห็นไหมครับ เสือเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ป่าก็คือต้นไม้ใช่ไหมก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่ง ฉะนั้นสิ่งมีชีวิต2ชนิดนี้เขามีความสัมพันธ์กันนะครับ โดยเสือก็จะใช้ป่านะครับ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหลักนั่นเอง เห็นไหมนะครับ ตัวอย่างที่2ครับ คล้ายๆกันลูก นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนกก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ นกมีความสัมพันธ์กับต้นไม้นกมีความสัมพันธ์กับต้นไม้นะครับ เพราะว่านกจะใช้ต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เห็นไหมครับ พอมองออกไหม ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต 3 ครับ ช้างอาศัยอยู่ในป่านะครับ เหมือนกับในกรณีเสืออยู่ในป่าเลย ช้างเป็นสิ่งมีชีวิต ป่าก็เป็น ต้นไม้ประเภทมีต้นไม้หลายๆชนิดไปอยู่รวมกันใช่ไหมก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นช้างก็มีความสัมพันธ์กับต้นไม้เหล่านั้นที่อยู่ในป่าในการใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ หรือผึ้งทำรังบนต้นไม้อันนี้ก็เหมือนนกที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เมื่อสักครู่เลยนะครับนักเรียนคงจะคิดออกว่ามันมีความสัมพันธ์กันแบบไหนเนาะก็คือผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิตต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตผึ้งก็จะใช้ต้นไม้นะครับในการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแสดงว่าสิ่งมีชีวิต2ชนิดนี้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปคุณครูจะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในด้านของการเป็นแหล่งอาหารอันดับแรกครับเช่นนกกินปลาเห็นไหมทั้งนกและปลานะครับทั้งนกและปลาต่างเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่ ทั้งนกและปลานะครับต่างเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่เนาะแต่ว่านกกินปลาเห็นไหมเขาก็แสดงความสัมพันธ์กันแล้วครับว่านกเนี่ยมีความสัมพันธ์กับปลาตรงที่นกเนี่ยใช้ปลาเป็นแหล่งอาหารเนาะตัวอย่างที่2ครับเสือกินกวางนะครับเสือกินกวางเสือและกวางต่างเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตหนึ่งมีความสัมพันธ์กับอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งในด้านของการเป็นแหล่งอาหารเนาะและตัวอย่างที่3ครับกบกินตั๊กแตนเป็นอาหารนะครับทั้งกบและตั๊กแตนก็ต่างเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะครับโดยตั๊กแตนเนาะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้คือตั๊กแตนเนี่ยก็เป็นอาหารให้กับกบดังนั้น ทั้งกบและตั๊กแตนนะครับเขามีความสัมพันธ์กันโดยกบกับตั๊กแตนมีความสัมพันธ์ด้านการเป็นแหล่งอาหารอ้าวแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในด้านแหล่งสืบพันธุ์แล้วก็แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนเป็นยังไงล่ะนะครับ ไม่ยากครับนักเรียนก็ดูในเคสนี้นะครับนกทำรังบนต้นไม้เห็นไหมครับทั้งนกและต้นไม้ก็ต่างเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะครับแต่ในกรณีนี้นกกับต้นไม้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยอย่างเดียวใช่ไหมครับเนื่องจากเขามีลูก นะครับตัวน้อยๆอยู่บนนั้นแล้วดังนั้นแสดงว่านกกับต้นไม้ในภาพนี้มีความสัมพันธ์กันนอกเหนือจากการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็คือนกยังสามารถใช้ต้นไม้หรือมีความสัมพันธ์กับต้นไม้เพื่อใช้เป็นแหล่งสืบพันธุ์แล้วก็แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนได้ด้วยถูกต้องไหมนะครับส่วนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้านสุดท้ายครับคือความสัมพันธ์ในด้านของการเป็นแหล่งหลบภัยนะครับ อันดับแรกครับยกตัวอย่างให้ดูก่อนปลาการ์ตูนซ่อนตัวในดอกไม้ทะเลเคสนี้เห็นได้ชัดเจนครับปลาการ์ตูนมีความสัมพันธ์กับดอกไม้ทะเลตรงที่ว่าปลาการ์ตูนเนี่ยจะใช้ดอกไม้ทะเลเป็นแหล่งหลบภัยใช่ไหมครับเมื่อภัยมาเยือนใช่ไหมก็จะเข้าไปหลบในนั้น นะครับ ปะการังกับสัตว์น้ำก็เช่นเดียวกันนะครับปะการังกับสัตว์น้ำก็สามารถเป็นแหล่งหลบภัยให้กับสัตว์น้ำตัวน้อยๆได้นั่นเองเนาะโดยใช้ปะการังนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่า ปะการังกับสัตว์น้ำบริเวณนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในด้านของการเป็นแหล่งหลบภัยนะครับและ ป่ารกทึบครับ ในป่าเนี่ยเราจะเจอสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยอาศัยป่ารกทึบนะครับในบริเวณต่างๆของโลกเนี่ยหลบภัยได้นั่นเอง ฉะนั้นป่าที่มีต้นไม้เยอะๆเนาะซึ่งป่าก็เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งเนาะเพราะว่าประกอบไปด้วยต้นไม้หลายๆต้นนะครับ สัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเขาก็มีความสัมพันธ์กันครับ ก็คือสัตว์ป่าสามารถไปหลบภัยในป่ารกทึบได้ จึงมีความสัมพันธ์กันในด้านของแหล่งหลบภัยนั่นเองนะครับ นักเรียนคงพอเข้าใจเนาะและคงจะพอวิเคราะห์ออกว่าภาพแต่ละภาพนะครับมีความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างไรนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตอีกต่างหากเนาะสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์มีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตมากนะครับ เพราะว่าสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตนะครับ แต่เขามีความจำเป็นในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แสงนะครับ แสงจะมีความสำคัญกับสัตว์มาก เพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยใช้แสงนะครับเป็นตัวบอกเวลาในการหาอาหารแล้วก็ในการกลับรังใช่ไหมครับ และโดยเฉพาะพืชครับ พืชเนี่ยใช้แสงซึ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับในการสร้างอาหารเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาหารของเขานั่นเอง เห็นไหมดังนั้นเราจะเห็นว่าในสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันนะครับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างที่2ที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตก็คืออากาศแน่นอนครับ เราหายใจเข้าไปเราเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับ จากนั้นก็ขับแก๊สที่เป็นแก๊สพิษนะครับหรือเป็นแก๊สเสียในร่างกายออกมาคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ก็มีกระบวนการเช่นนี้นะครับ 3อุณหภูมิครับ อุณหภูมิเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตมากๆเลยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวอุณหภูมิเนี่ยมันมีส่วนที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดพฤติกรรมหรือเกิดการปรับตัวในรูปแบบต่างๆ ถูกต้องไหม เช่นน้องหมีเนี่ยครับเขาอยู่ในอุณหภูมิที่หนาวจัดอยู่ตลอดใช่ไหมนะครับ เป็นเวลาเนิ่นนาน ดังนั้นมันก็จะมีการปรับตัวทางด้านเส้นขนเนาะ ทางด้านการสะสมไขมันแบบนี้ครับนะครับ เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งก็จะแตกต่างจากสัตว์ที่อยู่ในหรืออุณหภูมิที่ร้อนกว่านะครับนะมันก็จะส่งผลต่อการปรับตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งไม่มีชีวิตที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตก็คือน้ำครับนะอย่าลืมว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆๆๆๆนะครับ และน้ำก็มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์ มีอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ ในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะเลยทีเดียวนะครับผม ดังนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญครับ สำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด นะครับ นอกจากนี้ก็คือดินและแร่ธาตุนะครับ ดินและแร่ธาตุพวกนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ แต่มีความจำเป็นและความสำคัญมากสำหรับพืช เพราะพืชเนี่ยต้องการแร่ธาตุที่สำคัญนะครับในการเจริญเติบโต พืชไม่ได้สามารถเดินไปร้านขายยาไปซื้อแร่ธาตุวิตามินได้เหมือนเรานะครับ เขาต้องการแร่ธาตุแบบนี้นะครับเข้าไปเนาะ แล้ว ก็ดินกับแร่ธาตุนะครับยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มด้วยนะครับ เป็นไงครับ ยากไหม ไม่ยากหรอกครูว่ายังไงก็ไม่ยาก วิทยาศาสตร์ไม่ยากครับ แต่อาจจะเยอะนิดนึง ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาจัดระเบียบความคิดกันนิดนึงนะครับ วันนี้ชีวิตสัมพันธ์ของเรา เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ทวนหนึ่งรอบนะครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบอยู่ด้วยกัน 4 รูปแบบนะครับ ใหญ่ๆ แบบที่ 1 คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอาจมีความสัมพันธ์กันในด้านของการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ หรือถ้าไม่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็เป็นแหล่ง อาหารนะครับ ถ้าไม่เป็นแหล่งอาหารก็มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของการเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ใช่ทั้ง 3 อย่าง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอาจจะมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบของการหลบภัยนั่นเองนะครับผม แล้วสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมีความสัมพันธ์กันไหม สัมพันธ์มีนะครับ โดยสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตยังไงบ้างอ่ะ1สิ่งมีชีวิตต้องการแสง 2 สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศ 3 สิ่งมีชีวิตต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมใช่ไหมครับ 4 สิ่งมีชีวิตต้องการน้ำนะครับ แล้วก็ 5 สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มต้องการดินและแร่ธาตุเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าโอ้โห รอบตัวของสิ่งมีชีวิตนะครับ เขามีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งแล้วก็แทบจะแยกกันไม่ได้เลย เอาละครับ วันนี้นะครับการเรียนของเราไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยเนาะ การบ้านวันนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตอบแบบทดสอบหลังเรียนนะครับที่ quizizz นะครับ ในหมวดของชีวิตสัมพันธ์นะครับผม วันนี้รหัสในการเรียนนะครับ ใส่เข้าไปด้วยเพื่อรับคะแนนพิเศษ 5 คะแนนเต็มๆนะครับ รหัสในการเรียนของเราวันนี้คือ 6877 คิดได้แค่นี้แหละ <laughs> 6877 6877 นะครับผม ใส่เข้ามาด้วยแล้วหนูจะได้คะแนนพิเศษนะครับ เพราะว่าเราดูคลิป นะจนจบ เชื่อว่านะในใจเชื่อว่าหนูคงมีความซื่อสัตย์นะครับ ดูจนจบคลิปเลยเนาะ ครั้งต่อไปนะครับ เรายังเรียนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ แต่เราจะเรียนแบบ insight ลงไปครับ เจอกันในชั่วโมงถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ